ค่ะวันนี้เราก็จะมากินขนมนี่เลยนะคะ ของหนูก่อนนี่ เป็นแบบนี้ค่ะของพ่อค่ะทีนี้ เป็นขนมก้อนแบบไหน หยิบให้เขาดูก่อน
เป็นขนมก้อนที่พ่อซื้อมาจากร้านค้านะครับ
นี่
เป็นขนม
โอ๊ย
ข
ตกไปแล้ว
นมเทียนครับที่มันมีกลิ่นควันเทียนครับ
มันตกแล้วนะพ่อ
มันตกก็กินนะครับ
มันตกตรงนู้นนะ
เพราะเรา
ตกที่ยีเวียนนะ เดี๋ยว ไม่คิดจะทำอะไร นี่หนูจะแกะตัว นี้ก่อนเลยนะคะหนูจะแกะ
นี่ ขนมแบบอย.ครับ ไม่มีอย.
เพราะว่ามันจะมีรูปได้ไงมันเป็นขนมอันนั้น
พ่อชอบซื้อมากินนะครับ ขนมแบบนี้
พ่อของหนูชอบมากเลยค่ะ แกะไม่เป็นทุกคน แกะยังไง
เป็นขนมที่ผมชอบซื้อมากินมาก มันอร่อย
มันแกะไม่ได้เราก็แกะแบบนี้ไปเลย อู้เป็นรูปไดโนเสาร์ค่ะ เป็นรูปสิงโตค่ะนี่ค่ะ รูปสิงโต รูปสิงโต ก็มีอันนี้รสโค้กค่ะรสสไปซ์ค่ะอันนี้รสสไปซ์ค่ะเพราะว่าหนูเคยกินไปแล้ว และอันนี้ก็รสอะไรอ่ะ อาจจะรสอะไรไม่รู้หนูไม่รู้ แล้วมาเปิดอันนี้กันนะคะลืมไม้ นี่นะคะไม้ก็มีด้วยค่ะไม้ พ่อทำช่วยหนูเองได้ไหม
เราก็จะทำแบบนี้
พ่อทำมาไหน
ก็เอาไม้ใส่
ไม่ใช่ต้องทำไม้นั่นก่อนค่อยเอาไม้แดกใส่ พ่อจะทำอันไหนหนูทำอันนี้พ่อทำอันนี้พ่ออันนี้คือรสสไปนะกินได้พ่อลองชิมรสนี้แล้วก็มาบอกหนูว่ามันคือรสอะไรอันนี้หนูจะได้ดาวหรือเปล่าอู้ได้ดาวจริงๆด้วยค่ะดูค่ะได้ดาวค่ะได้รูปดาวรูปดาว รูปดาว รูปดาว
ทำยังไง
อันนี้รสสับปะรด พ่อก็ใส่ตามมันนี่ใส่ตามมันดู ตรงนี้ ว่าตรงไหนมันเป็นสีขาวนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ แกะสีตัวนี้ก็ ทำไมไม่แกะเรา
เราจะมาทำ ลูกอมนะครับเราจะมาทำลูกอม
ไม่ต้องแช่นะคะเพราะว่าแช่มันนาน
เป็น เราจะมาทำลูกอม
มันเป็นหมักฝรั่งหรือว่าลูกอมไม่รู้
นี่กัน
มันเคี้ยวแล้วก็กินได้เลย จะดูก่อนว่าอันนี้มันคือรสอะไร แกะนะคะ
อ๋อ ผมทำเป็นแล้วครับ เราจะมาทำลูกอม ให้มันเป็นเหมือนในรูปกันนะครับนี่ เราจะมาทำอมยิ้ม แบบนี้นะครับ
พ่อแกะหน่อย อันนี้หนูแกะ อันนี้มันกลิ่นคุ้นๆนะรสอะไร รสลูกนัดค่ะมะนัดอะค่ะมะนัด ไหน
ก็จะมีสีขาวกับสีฟ้าให้นะครับผมในกล่องนี้
พ่อแกะตรงไหนอ่ะ
เราจะทำเป็นรูปแบบนี้นะครับแล้วก็เขาก็มีไม้มาให้นะครับไม้
พ่อแกะตรงไหน พ่อแกะตรงไหน อะไรอ่ะ โอนแมลงสาบ ดูสิ อันนี้สีแดงรู้ได้อะไร
นะครับ
รสโค้กค่ะ พ่อชิมดูสีฟ้าอะไรหนูขอชิมหน่อยสไปซ์อันนั้นเหรอ สีฟ้ารสสไปซ์ มันโค้กหรือเปล่า ดูก่อน
ก็ทำนะครับ
แล้วก็จะทำนะคะ
ขั้นแรกก็เอาสีฟ้าลงไปก่อน เป็นจมูกนะครับ สีฟ้าไปก่อนแล้ว
ลงไปดาว ของหนูดาวลงไปก่อนนะคะ ดาวตรงกลางๆอ่ะนี่ดาวตรงกลางลงก่อน
ตอนนี้ก็เป็นสีขาว อุ้ย มีแบบเดียวเลย
มันมีอันเดียว
อ๋อ
พี่หมีหึงเกินไปทำ เด็ก10 ขวบพี่หมีจะรับผิดชอบไหวไหมฟังเสียงทางด้านมนตรีนะฮะพี่ของไปฮะ
นี่นะคะได้แล้วนะคะทุกคนด้านในเดี๋ยวด้านนอกดูสิพ่อ ดูสิ
เออ
หนูดำได้แล้วต่อไปก็สีเหลืองค่ะ
ใครจะทำสวยนะครับมาดูกัน
ผมสีแดงเลยได้นะพ่อเพราะว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นอยู่ ผมสี อื่นก็ได้ สีแดงยังไม่หมดเลย
โอ้โหไม่รู้จะออก
หลายอันเลย โอ้ ได้แล้ว ปกปิดมันเลยนะเนี่ย ปกมันไว้เลยปกมันไว้เลย พ่อไม่อยากปกก็แล้วแต่พ่อนะ เพราะว่าอันนี้มันทำของใครของมันแล้ว ของหนู สวยไหม นี่ดูสิของหนูสวยไหม นี่ทุกคนสวยไหมคะนี่ฝั่งนี้ยังไม่เสร็จ นี่มันยังไม่เสร็จ ต้องเสียบไม้ลงไปก่อน เสียบไม้ลงไปก่อนเสียบไม้ลงไปก่อน เสียบไม้ลงไปก่อน เสียบไม้ลงไปทีหลังเสียบไม้ลงไปทีหลัง เสียบไม้ลงไปทีหลังเสียบไม้ลงไปทีหลัง พอได้ยังอ่ะได้แล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนเสียบไม้เรียบร้อยแล้ว
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วสิพ่อ
เอาออกหรือยัง
ยังสิ ให้มันแป๊บหนึ่งก่อน พ่อทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
มันเหลือง สีเหลืองไม่เหลือ เรากินสีแดงก่อนนะคะมันกินได้ด้วยนะพ่อ
ได้
นี่กินเลย กัดกินเลย อร่อยมาก นี่นะคะทุกคนหนูกินแป้งทำมัน งำ แล้วโค้กค่ะ คุณพ่อขา2 นิ้วหน่อยค่ะ
สู้ๆ
สู้นะคะ เอา
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเสร็จตั้งแต่นานแล้ว พ่อไม่กินหรอ
ไม่
อร่อยนะ เอาถมไว้ด้วยถมไว้ เดี๋ยวมันออกถมไว้
มาถอดแข่งกัน
ถอดกันนะคะ
ของใครจะสวย ได้เวลาแล้ว
หนูถอดแล้วนะ ว่าจะได้ไหม เหมือนจะไม่ได้อะพ่อมันอ่อนเกินไป ของหนูเหมือนจะไม่ได้ของพ่อได้ไหม
<laughs> ได้แล้วเห็นไหม สวยงามหรือเปล่า เป็นสีเป็นหมีแพนด้า
เอ้ยหมีแพนด้าที่ไหนได้
<laughs>
สิงโต พ่อเนี่ย ดูสิคุณพ่อ
ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้
ดาวโปโหลแล้วว่ะทุกคนดาวโปโหลแล้ว
เห็นไหม
อีแม่ดาวโปโล
ถอดไม่ได้กินไม่ได้ ทำยังไงดี ถอดเป็นไม้ไม่ได้ต้องเอาไปแช่ช่องฟิตละมั้ง
นี่แช่ไม่ทันแล้วขาดแล้ว
เอ้ยอย่า
มันขาดแล้ว ของพ่อสวยแต่ของหนูขาดแล้วอ่ะทุกคน
ติ้วติ้วสวยงามค่ะ
ไม่มีไม้ ไม่มีไม้ ไม้ขาดแล้ว นี่ไง
งานนี้เราสองคนก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
สำเร็จอะไรล่ะ สำเร็จอะไรล่ะสำเร็จ สำเร็จ ของพ่อแบบนี้เลย ไม่เป็นไรหรอก
นี่พ่อก็แกะได้แล้วเห็นบ่
เป็นสไลด์พีด้าบูดแล้วไหนคุณพ่อหนูขอลอง
นี่
ถือหน่อย
โอ้โห
<laughs> มันมีผมด้วยอ่ะมันไหลลงอ่ะ
<laughs> เอาไม่อยู่ นี่เห็นบ่ สวยงาม
ผมเย็นหมดแล้ว
สำเร็จนะครับ
กินโชว์หน่อย
กินแล้วนะฮะ
งำงำงำ
อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้กับน้องทับทิมด้วยนะครับ สวัสดีครับ